สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องของคุณ Channel นะครับ ซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับโดยไพ่24พร้อมด้วยเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้โดยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมังกร นะครับหรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 นะครับธันวาคมนะครับจนถึงวันที่ 20 มกราคมนะก็จะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับแล้วก็ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปดวงชะตานะครับของคนที่เกิดราศีมังกรประจำเดือนพฤษภาคมนี้เลย นะครับเดี๋ยวควรเป็นตัวแทนของชาวราศีมังกรนะครับในการหยิบไพ่เลือกไพ่และเดี๋ยวเราจะมาดูกัน นะครับว่า ชาวราศีมังกรนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ครับจะมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะมาคุยกัน ใน4เรื่องนะครับแล้วก็4หัวข้อก็คือการงานนะครับการเงินนะครับ สุขภาพและก็ความรักครับดูกันเลยนะครับว่า ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับกับ4เรื่อง4หัวข้อ จะมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรที่ต้องระวังอะไรยังไงแบบไหนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคุณณัฏฐ์เริ่มจากเรื่องของการงานก่อนเลย การงานของคนที่เกิดในราศีมังกร ต้องตอบว่ายังดีอยู่ในช่วงนี้ นะครับยังมีเกณฑ์ที่ต้องติดต่อประสานงาน ยังมีโชคมีลาภด้วยกับเรื่องของการทำงานนะครับถ้าท่านใดที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้อาจจะมีลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมๆกลับเข้ามานะครับก็แต่ว่าการงานแต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวนะครับและที่สำคัญคือมีโชคมีลาภกับเรื่องของการทำงานด้วยเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่กำลังสมัครงานรองานหรือว่าหางานอยู่มีโอกาสที่ดีทีเดียวครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับที่จะได้งานที่จะได้เริ่มงานนะครับมาดูการเงินกันบ้าง ในเมื่อการงานดีนะครับการเงินก็ดีตามไปเลยนะครับการเงินก็ผูกพันกับการงานเลยนะครับการงานดีการเงินก็ดีไปด้วยแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้นะครับการเงินถ้า มีความติดขัดอย่างไรนะครับคงจะขอความช่วยเหลือจากใครคนรอบข้างลำบากสักนิดหนึ่งนะครับต้องทำเองต่อสู้เองนะครับแล้วก็แก้ไขก็จะผ่านพ้นกับปัญหาด้านการเงินไปได้ นะครับคราวนี้มาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของคนที่เกิดในราศีมังกรช่วงนี้ต้องระวังนะครับเรื่องของด้านหลัง นะครับปวดหลังหรือเปล่าฮะปวดหลังปวดเมื่อยนะครับตั้งแต่ช่วงของต้นคอบ่า หลังจนถึงช่วงสะโพกได้เลยอันนี้ก็ยังต้องระวังอยู่นะครับไปดูว่าโดยเฉพาะทำงานเยอะ ทำงานมากไปหรือเปล่านะครับทำให้มีอาการ ปวดด้านหลังก็ได้หรือเป็น ในกลุ่มของออฟฟิศซินโดรมก็ได้อาจจะนั่งนานทำงานเยอะทำงานมากก็มีการเหล่านี้ได้เช่นกันนะครับก็ยังต้องเตือนให้ระวังนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ยังมีเกณฑ์ต้องกินยาหาหมออยู่ด้วยนะครับเข้ามาดูความรักกันบ้างครับความรักของคนที่เกิดในราศีมังกรนะถ้า ท่านที่โสดอยู่นะครับผมคิดว่าช่วงนี้อาจจะมีบุคคลเข้ามานะอาจจะแค่เข้ามาแบบด้อมๆมองๆอาจจะถูกใจไหมจะคบกันดีไหมจะจีบดีหรือไม่จีบดีซะมากกว่าหรือคนราศีมังกรอาจจะไปถูกใจใครก็ได้นะครับแต่คุณณัฐเชื่อว่ายังไม่ลงตัวนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับแต่สำหรับท่านนะครับที่ มีคู่แล้วครับยังต้องเตือนเรื่องของระวังเรื่องของการทะเลาะกันการมีปากเสียงกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องด้วยเรื่องของเด็กของคนในครอบครัวก็ได้นะครับอาจเป็นปัญหาทำให้เกิดอาการเถียงกันต้องทะเลาะกันเพราะฉะนั้นก็ต้องมีสติเยอะๆนะครับค่อยๆค่อยๆคุยกันค่อยๆเจรจากันปัญหาแก้ไขได้นะครับแต่ทุกคนต้องแบบใจเย็นๆนะครับก็เตือนชาวราศีมังกรไว้นะครับถ้าเกิดปัญหากับเรื่องของความรักในชุนต้องตอบว่าใจเย็นๆทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปดวงชะตาครับของคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับประจำเดือนพฤษภาคมนี้ไงคุณก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คุณณัฐด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ พบกับคลิปต่อไปของคุณณัฐครับในราศีต่อไปนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ